โครงการ Empowering Global Commerce Bridging Borders เป็นโครงการที่มุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการไทย ในการค้าขายระหว่างประเทศ โดยเฉพาะตลาดประเทศจีน โดยเน้นการถ่ายทอดความรู้และทักษะด้านการออกแบบสินค้าด้วย AI กลยุทธ์การตลาดออนไลน์ และการทำการตลาดบนแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซจีน โดย AI สามารถนำมาใช้ในการพัฒนาสินค้าได้หลากหลายวิธี เช่น การช่วยออกแบบสินค้าให้ตรงกับความต้องการของตลาด การช่วยกำหนดราคาสินค้า และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการวางแผนการตลาด ภายในโครงการ ผู้ประกอบการไทยได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ AI ในการออกแบบสินค้า และการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคชาวจีน เพื่อนำมาพัฒนาสินค้าให้ตรงตามความต้องการของตลาด ปัจจุบันการตลาดออนไลน์ ถือเป็นช่องทางสำคัญในการเข้าถึงลูกค้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศจีน ซึ่งถือเป็นตลาดที่มีผู้บริโภคจำนวนมาก ทั้งนี้ภายในโครงการผู้ประกอบการไทยยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับกลยุทธ์การตลาดออนไลน์ที่สำคัญ เช่น การโฆษณาออนไลน์ การไลฟ์ผ่าน Key Opinion Leader หรือ KOL และการมีส่วนร่วมกับลูกค้าผ่านโซเชียลมีเดีย รวมไปถึงการทำตลาดบนแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซประเทศจีน เช่นเถาเป่า ซึ่งเป็นช่องทางสำคัญในการเข้าถึงลูกค้าชาวจีน นอกจากนี้ยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำตลาดบนแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซประเทศจีน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงทะเบียนร้านค้า การออกแบบเนื้อหาทางการตลาด และการนำเสนอขายสินค้า ผู้ประกอบการรายเล็กที่เข้าร่วมโครงการได้เรียนรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมผู้บริโภคชาวจีน โดยเน้นสินค้าประเภทเสื้อผ้าของใช้ และเครื่องประดับ ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากในตลาดจีน อาทิ สินค้าประเภทเสื้อผ้า ผู้บริโภคชาวจีนให้ความสำคัญกับแฟชั่นและสไตล์เป็นอย่างมาก นิยมสินค้าที่มีดีไซน์ทันสมัย เข้ากับเทรนด์ และต้องมีคุณภาพดี โดยเน้นสินค้าที่ทำจากวัสดุที่มีคุณภาพสูง ใส่สบาย และคุ้มค่าคุ้มราคา สินค้าประเภทของใช้ ผู้บริโภคชาวจีนนิยมสินค้าที่มีฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลาย สะดวกต่อการใช้งาน และตอบโจทย์ความต้องการในชีวิตประจำวัน เช่น สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ ของใช้ในบ้าน และอุปกรณ์สำนักงาน สำหรับสินค้าประเภทเครื่องประดับ ผู้บริโภคชาวจีนนิยมเครื่องประดับที่มีดีไซน์สวยงาม โดดเด่นและบ่งบอกถึงตัวตน โดยเน้นสินค้าที่ทำจากวัสดุคุณภาพสูง เช่น ทองคำ เงิน และเพชร นอกจากนี้ผู้ประกอบการรายเล็กที่เข้าร่วมโครงการยังได้รับความรู้เกี่ยวกับปัจจัยอื่น ๆ ที่ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคชาวจีน เช่น วัฒนธรรม ภาษา และเทคโนโลยี โดยความรู้เหล่านี้จะช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถพัฒนาสินค้าและการตลาดให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคชาวจีนได้ ผู้ประกอบการรายเล็กที่เข้าร่วมโครงการ Empowering Global Commerce Bridging Borders ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดออนไลน์จากประเทศจีน ซึ่งถือเป็นโอกาสสำคัญในการเพิ่มทักษะและมุมมองใหม่ๆ ในการทำการตลาดออนไลน์ ผู้เชี่ยวชาญจากประเทศจีน ได้ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับการทำการตลาดออนไลน์ในประเทศจีน ซึ่งรวมถึงพฤติกรรมผู้บริโภคชาวจีน แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซยอดนิยมในประเทศจีน และกลยุทธ์การตลาดออนไลน์ ความรู้และประสบการณ์เหล่านี้จะช่วยให้ผู้ประกอบการไทยเข้าใจถึงตลาดจีนและสามารถพัฒนากลยุทธ์การตลาดที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดออนไลน์ ถือเป็นประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ประกอบการรายเล็กที่ต้องการขยายตลาดไปสู่ประเทศจีน นอกจากนี้ โครงการยังจัดให้มีการอบรมเชิงปฏิบัติการและกิจกรรมการสร้างเครือข่ายผู้ประกอบการ เพื่อให้ผู้ประกอบการไทยได้มีโอกาสเรียนรู้จากผู้ประกอบการรายอื่น ๆ และสร้างเครือข่ายความร่วมมือเพื่อขยายธุรกิจ ด้วยความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดจากประเทศจีน ช่วยให้ผู้ประกอบการรายเล็ก สามารถเข้าถึงข้อมูลและความรู้ที่จำเป็นในการเจาะตลาดจีนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญสำหรับผู้ประกอบการรายเล็ก ที่มีทรัพยากรจำกัด นอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดประเทศจีน ยังสามารถให้คำแนะนำและคำปรึกษาที่เป็นประโยชน์แก่ผู้ประกอบการรายเล็ก ซึ่งจะช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคชาวจีน และปรับตัวให้เข้ากับตลาดจีนได้อย่างรวดเร็ว ปัจจุบันแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซเถาเป่า ถือเป็นช่องทางสำคัญในการเข้าถึงลูกค้าชาวจีนจำนวนมาก เนื่องจากเป็นแพลตฟอร์มที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศจีน โดยมีผู้ใช้งานมากกว่า 800 ล้านคนต่อเดือน นอกจากนี้ยังมีสินค้าให้เลือกหลากหลายประเภท ครอบคลุมทุกความต้องการของผู้บริโภคชาวจีน โดยผู้ประกอบการไทยที่เข้าร่วมโครงการ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับแพลตฟอร์มเถาเป่าตั้งแต่การสมัครใช้งาน การตั้งค่าร้านค้า ไปจนถึงกลยุทธ์การตลาดบนแพลตฟอร์ม ความรู้และทักษะเหล่านี้ ช่วยให้ผู้ประกอบการรายเล็ก สามารถเปิดร้านบนเถาเป่า และเข้าถึงลูกค้าชาวจีนจำนวนมากได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมไปถึงการได้เรียนรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมผู้บริโภคชาวจีน ซึ่งจะช่วยให้สามารถพัฒนาสินค้าและการตลาด ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าชาวจีนมากขึ้น ในประเทศจีน กลยุทธ์การตลาดผ่านช่องทางไลฟ์สดกำลังได้รับความนิยมอย่างมาก เนื่องจากพฤติกรรมผู้บริโภคชาวจีนนิยมซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ และชอบการมีส่วนร่วมกับแบรนด์โดยตรง การไลฟ์สดจึงถือเป็นช่องทางที่ช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงลูกค้าชาวจีนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในโครงการนี้ผู้ประกอบการรายเล็กยังมีโอกาสจับคู่ธุรกิจกับคู่ค้ารายใหญ่จากประเทศจีนอีกด้วย ซึ่งช่วยเพิ่มโอกาสในการตลาดและสร้างความเข้มแข็งให้กับธุรกิจ เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงลูกค้า โดยคู่ค้ารายใหญ่จากประเทศจีนมีเครือข่ายและฐานลูกค้าขนาดใหญ่ ผู้ประกอบการรายเล็กจึงมีโอกาสเข้าถึงลูกค้าชาวจีนได้มากขึ้น ผ่านการกระจายสินค้าไปยังช่องทางการจัดจำหน่ายของคู่ค้า รวมไปถึงการเพิ่มโอกาสในการเติบโตทางธุรกิจ เนื่องจากคู่ค้ารายใหญ่จากประเทศจีน สามารถให้การสนับสนุนด้านต่างๆ แก่ผู้ประกอบการรายเล็ก เช่นการให้คำปรึกษาด้านการตลาด การช่วยจัดหาวัตถุดิบ การขยายช่องทางการจัดจำหน่ายเป็นต้น ซึ่งจะช่วยส่งเสริมให้ผู้ประกอบการรายเล็กเติบโตและขยายธุรกิจได้ สำหรับในประเด็นเรื่องการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันนั้น ผู้ประกอบการรายเล็กจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์และองค์ความรู้ของคู่ค้ารายใหญ่ ซึ่งจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการรายเล็กในตลาดโลก
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วก็ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดกิจกรรมในโครงการนี้นะคะ กิจกรรมในโครงการมีความน่าสนใจแล้วก็ช่วยผลักดันเศรษฐกิจของในส่วนของภาคเหนือแล้วก็กลุ่มชุมชนของภาคเหนือเนี่ยเราจะได้จับมือไปด้วยกันค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกว่ามีความรู้สึกประทับใจกับหน่วยงานที่เป็นเจ้าของโครงการนะคะสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็หน่วยจัดนะคะมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นนะคะจังหวัดเชียงใหม่ด้วยซึ่งจัดกิจกรรมได้ ในการวางโครงสร้างของกิจกรรมเนี่ยน่าสนใจทำให้แต่ละกลุ่มเนี่ยสามารถดำเนินกิจกรรมช่วงที่ 1 และจนตอนนี้มาถึงช่วงที่2เนี่ยแต่ละช่วงกิจกรรมร้อยรัดกันทำให้ผู้เข้ารับการอบรมนะคะรู้สึกว่าจากเริ่มต้นจาก step 1 step 2 3 4 จนมาถึง step ปัจจุบันเนี่ยก็ร่วมกันทำด้วยกันมีความน่าสนใจตลอดกิจกรรมเลยค่ะแต่เดิมนะคะเราก็จะมีสินค้าหรือมีโครงสร้างของเราในระดับหนึ่งแต่หลังจากที่พบกับโครงการนี้นะคะเราก็ได้ทราบว่าในการทำผลิตภัณฑ์ของเราสินค้าของเรากิจกรรมของเราเนี่ยนอกจากจะมีรูปสมบัติที่น่าสนใจแล้วโครงการยังทำให้เรารู้ว่านอกจากรูปสมบัติที่สำคัญแล้วเนี่ยต้องมีคุณสมบัติที่เด็ดโดนใจและเป็นไปตามหลักการที่เหมาะสมจึงจะสามารถเปิดช่องทางทางธุรกิจได้ดียิ่งขึ้นขอบคุณโครงการไว้ณที่นี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
รู้สึกประทับใจมาก เพราะว่าความรู้ที่เราได้ คือมันแบบ ไม่คาดคิดว่าคือเราจะได้มาเจออะไรที่มันแบบเปิดกว้างขนาดนี้เนาะคือเริ่มตั้งแต่ การอบรมครั้งแรกก่อน อบรมครั้งแรกที่เรามานั่นคือเป็นวิธีการในการรู้จักตลาดของจีนนะคะ รู้จักตลาดของจีน รู้จักการหาต้นทุนสินค้า แล้วก็มาในเรื่องของการพัฒนาสินค้า เพื่อที่จะให้ถูกใจของกลุ่มลูกค้าของเรานะคะ หรือผลิตภัณฑ์ของเราพัฒนาให้มันดีขึ้นอันนี้ step หนึ่งขั้นตอนที่ 1 พอมาในรอบนี้นะคะ เป็นการอบรมในเรื่องของการติดตาม ในเรื่องของการที่ว่ากลุ่มลูกค้าของเราอยู่ตรงไหน และการใช้ AI อันนี้คือพี่แบบชอบมากนะคะ ในการใช้ AI เข้ามาช่วยในการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นตัวช่วยคิด ในการที่จะทำคอนเทนต์ในการที่จะหาออกแบบผลิตภัณฑ์ของเรา ในการพัฒนาในการข้อมูลต่างๆ ที่เราแบบหาได้อะคือแบบมันง่าย อันนี้คือพี่ประทับใจมาก เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะนำไปใช้ได้ต่อยอดต่อไปเนาะขอขอบคุณนะคะ คือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ และสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตากด้วยค่ะที่ให้โอกาสมาในครั้งนี้
วันแรกนะคะที่มาในโครงการนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรในหัวเกี่ยวกับ ความรู้เกี่ยวกับการส่งออกไปจีนเลยค่ะก็คือแบบว่าโล่งเลยแต่ว่าพอได้มาตั้งแต่ครั้งแรกอะค่ะก็กลับไปรู้สึกว่า1ได้อะไรบ้าง1ได้รู้ว่าส่งออกวิธีการส่งออกยังไง ที่สำคัญนะคะ ครั้งที่2นี้ <laughs> นะคะคือแน่นมากค่ะความรู้แน่นมากในเรื่องของการออกแบบดีไซน์โดย AI นะคะแล้วก็เรื่องของการเทคนิคในการแปลภาษาจีนแล้วก็เทคนิคในการใช้เถาเป่าค่ะ นะคะก็ทำให้เราเปิดโลกอะค่ะเปิดโลกใหม่ๆที่แบบว่าหา เทคนิคหาความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างเช่นประเทศจีนนะคะเป็นเทคนิคที่ดีมากๆเลยนะคะก็กับโครงการนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะที่ให้ความรู้แล้วก็ให้ประสบการณ์ในการเอาไปต่อยอดในกิจการของเราค่ะ
จบทางด้านบริหารธุรกิจมาอยู่แล้วครับผมแต่ก็ที่มาอบรมก็สามารถเพิ่มพูนความรู้จากเดิมที่มีอยู่ก็สามารถเพิ่มพูนขึ้นมาได้นะครับผม ค้าขายปกติธุรกิจปกติตอนนี้ก็เป็นการขนส่งจาก ขายในไทยก็ส่งไปต่างประเทศอันนี้ก็เพิ่มพูนมาที่ครับผมก็เป็นกันเองอาจารย์ก็ให้ความรู้ทางด้านเต็มที่เลยถามสงสัยอะไรก็ถามได้อะไรเงี้ยครับผม
อันดับแรกก็ต้องบอกว่าเราได้เพื่อนเนาะต่างกิจการนะเพื่อนๆที่มาร่วมอบรมร่วมกันได้รับความรู้ใหม่ๆซึ่งบางทีบางอย่างเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันเป็นความรู้ใหม่ที่เราไม่รู้เช่นการใช้ ไอทีหรือมือถือที่เรามีอยู่ปัจจุบันเนี่ยให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะแอปต่างๆที่บางทีมันเป็นตัวช่วยเราได้ดีมากซึ่งเราไม่รู้ว่ามันเป็นแอปที่ใช้ได้แล้วมาช่วยเราในเรื่องของการคิดการทำงาน ได้วิเศษแต่ว่าเราไม่มีความรู้ตรงนั้นมาก่อนพอมาถึงตรงนี้เราสามารถที่จะนำมันมาใช้เกิดประโยชน์ในการทำงานในการพัฒนาสินค้าตลอดถึงการหาช่องทางการตลาดของเราได้ดีขึ้นมันสุดยอดมากเพราะบรรยากาศในการเรียนคือมันไม่ได้เน้นเป็นวิชาการที่มานั่งเรียนแล้วมันง่วงนอน เขามีการเวิร์กช็อปมีการให้ความรู้มีสาระมีอะไรมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างเพื่อนๆแล้วก็อาจารย์ที่เข้ามาช่วยให้ความรู้ถือว่ามันสุดยอดมากครับ
ถ้าก่อนนะก็คือว่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้รับรู้ถึงเรื่องการตลาดจากข้างนอกหรือว่าเรื่องต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จากการที่มาเข้าร่วมการอบรมก็ได้รู้เรื่องการตลาดจากจีนเรื่องผลิตภัณฑ์เราควรต้องพัฒนาแบบไหนถึงจะเข้าสู่แบบว่าการตลาดที่ทางจีนเขาสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่แบบว่าอาจจะเพิ่มแบบการตลาด จากทางนู้นได้บ้าง พี่ๆน่ารักมากเลยนะ เพราะว่าหนูเป็นน้องอาจจะเป็นน้องเบบีอยู่คนเดียวเลย อายุน้อยสุดเลย แล้วก็มีพวกพี่ๆพวกแม่ๆหลายๆคน แล้วก็ สนุกนะที่แบบว่าทุกคนให้ความรู้แล้วก็เอ็นดูเรา แล้วก็แบบว่า การอบรมไม่น่าเบื่อทำให้เราแบบว่า enjoy ได้ตลอดมีแบบว่ากิจกรรมให้เราได้ active อยู่ตลอดเงี้ยค่ะ
ความรู้สึกที่ได้มาเป็นวิทยากรในงานนี้นะคะก็รู้สึกว่าดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าพี่ๆผู้ประกอบการนะคะมีศักยภาพในการที่จะพัฒนาสินค้าไปสู่ตลาดจีนค่ะในการที่เรามาอบรมวันนี้นะคะเราก็สอนให้กับผู้ประกอบการวิเคราะห์ในเรื่องของการที่จะเป็น cross border e-commerce ไปยังประเทศจีนนะคะการปรับในส่วนของผลิตภัณฑ์แล้วก็บรรจุภัณฑ์ให้เหมาะกับตลาดด้านจีนนะคะให้พี่ๆเห็นถึงการเชื่อมโยงนะคะในส่วนของโลจิสติกนะคะว่าไทยจีนเนี่ยเวลาทำโลจิสติกไทยจีนแล้วถ้าไปในลักษณะของการค้าข้ามแดนด้วยทางรถยนต์หรือรถไฟเนี่ยมันควรจะไปในลักษณะไหนนะคะพี่ๆก็จะได้ความรู้ในเรื่องของ customer นะคะที่เป็นส่วนของคนจีนในแต่ละมณฑลแล้วก็ในแต่ละ tier ด้วยพออบรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปรากฏว่าทุกคนนำไปใช้ได้จริงค่ะแล้วก็สามารถปรับประยุกต์ใช้นะคะในการส่งสินค้าไปยังประเทศจีนนอกจากนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้ค่ะยังประยุกต์ใช้ในการส่งสินค้าไปยังประเทศอื่นๆได้อีกด้วยค่ะรู้สึกมีความสุขมากๆค่ะที่ได้กลับบ้านแล้วก็มาถ่ายทอดความรู้ต่างๆเหล่านี้ให้กับพี่ๆที่เป็นผู้ประกอบการภาคเหนือค่ะ
โลกมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ แล้วทำให้ผู้ประกอบการได้รับรู้มุมมองใหม่ๆนะครับ เป็นการเตรียมความพร้อมเนาะติดอาวุธนะครับเนาะแล้วบวกกับการที่พาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ได้รวบรวมผู้ประกอบการทั้ง 17 จังหวัดนะครับทำให้ผู้ประกอบการได้รับความรู้เนาะแล้วก็เอาไปปรับปรุงผลิตภัณฑ์ แล้วเพื่อตอบโจทย์การตลาดต่างประเทศ ยิ่งตอนนี้จีนนี่โอ้โหเริ่มจะเป็นมหาอำนาจแล้วด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้มีสินค้าไทยเนาะส่งออกไปอย่างต่างประเทศ ไปขายบนแพลตฟอร์มเถาเป่าด้วยใช่ไหมครับ เป็นการให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยได้มีช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าในต่างประเทศที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็สามารถเพิ่มรายได้ให้เขาได้แชร์ประสบการณ์เนาะเพื่อที่จะเป็นประโยชน์นะครับต่อผู้ประกอบการนะครับ ที่อยากส่งสินค้าออกจีนนะครับ
โครงการ Empowering Global Commerce Bridging Borders ประสบความสำเร็จในการถ่ายทอดความรู้และทักษะด้านต่างๆ ให้กับผู้ประกอบการไทย ซึ่งส่งผลให้ผู้ประกอบการไทย มีศักยภาพเพิ่มขึ้นในการแข่งขันในตลาดโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดประเทศจีน ความสำเร็จของโครงการสะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมืออันดี ระหว่างภาครัฐและเอกชน ในการผลักดันการค้าระหว่างประเทศ นอกจากนี้ โครงการยังช่วยสร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการไทย ในการขยายตลาดไปยังประเทศจีน โดยผู้ประกอบการไทยที่เข้าร่วมโครงการ มีโอกาสจับคู่ธุรกิจกับคู่ค้ารายใหญ่ในประเทศจีน ซึ่งจะช่วยเพิ่มโอกาสในการขยายตลาด และการเติบโตทางธุรกิจ ความสำเร็จของโครงการนั้นเกิดจากปัจจัยหลายประการ ประการแรก โครงการได้รับความร่วมมืออย่างดีจากภาครัฐและเอกชน โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ทำหน้าที่เป็นหน่วยงานภาครัฐในการประสานงานกับผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาด และอีคอมเมิร์ซแพลตฟอร์มของประเทศจีน ประการที่ 2 โครงการมีเนื้อหาการอบรมที่เข้มข้นและครอบคลุม โดยเน้นการถ่ายทอดความรู้และทักษะด้านต่างๆ ที่ผู้ประกอบการไทยจำเป็นต้องใช้ในการแข่งขันในตลาดโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดประเทศจีน ประการที่ 3 โครงการมีรูปแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย และเหมาะสมกับผู้ประกอบการไทย โดยเน้นการเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญและประสบการณ์จริง จากความสำเร็จของโครงการ แสดงให้เห็นว่าผู้ประกอบการไทยมีศักยภาพในการแข่งขันในตลาดโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดประเทศจีน ซึ่งถือเป็นตลาดที่มีศักยภาพสูง ดังนั้น ผู้ประกอบการไทยควรใช้ประโยชน์จากโอกาสต่างๆ ในการขยายตลาดไปยังประเทศจีน เพื่อการเติบโตทางธุรกิจในอนาคตต่อไป